นกสองตัวสีขาว white bird นี่น่าจะเป็นนกอะไรนะ นกกระยางใช่ไหมคะ Two white birds are seeking fish. โอ้ อุ๊ยสาม three birds are seeking fish. หนึ่ง สอง สาม สามตัวกำลังหาปลา อยู่ในนา คอยาว Oh, it has long neck. It has long neck. Long แปลว่ายาวนะคะ มันมีคอที่ยาว L O N G long long neck. They have long neck. มีคอยาว เห็นมันจิกๆอยู่ หาหอยหาปลา หาอาหาร เออนกกระยาง โอ้ มีนกบินโฉบลงมาจากหลังคาคุณครูนะคะ หลังคาบ้านครูเอาแล้วก็โฉบขึ้นไปอีก เออโฉบขึ้นโฉบลงค่ะอ๋อมีนกบินบนท้องฟ้า They are white. พวกเขากำลังทำอะไร What are they doing? กำลังหาปลา They are eating ง่ายๆ พวกเขากำลังกิน กินอะไร What are they eating? They are eating fish. กำลังกินปลา มีปลาเหรอคะในนา มีน้ำนิดหน่อยน่าจะมีปลาเล็กปลาน้อย หรือสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่มันพอกินได้เนาะ ตอนนี้มันก็ยืนพักผ่อน ยืนพัก พร้อมจะบินใช่ไหม แล้วค่ะ นกบินแล้วค่ะ Three birds are flying. Flying แปลว่าบินนะคะ ไปแล้ว